แม่ศรีสุขลงมา รอบที่สองที่ออกมาออกกำลังกายวันนี้นะฮะ หนีมาแกว่งแขนอยู่นี่เอง รอบที่สอง เมื่อกี้เดินหน่อยเดียว อันนี้ลงมาเดิน อ่ะ ออกกำลังกาย เอามือทาบอกมานี่ไงยืนตรงกลางนี่ ยืนตรงนี้ เนี่ยมือจับตรงนี้ ไม่ต้องโยกเนี่ยแล้วก็มาอย่างนี้ตัวมาด้วยนะทำอย่างนี้ แล้วมือต้องมาจับนี่ทุกครั้ง หนึ่ง เอี้ยวไปทั้งตัวทั้งตัวสอง สาม สี่ ห้า หกเอี้ยวตัวเยอะ เจ็ด แปด เอี้ยวแตะใกล้ๆหน่อยเก้าไม่ใช่แตะตรงมือนั่น10เอาไปข้างนู้นบ้างมือข้างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวมาด้วยนี่ตัวมานี่ เจ็ด แปด เก้า 10มือ
อืมพอละอ๋อ
โยกตัว
เอาป้าจำเนียนไม่มาวะ
ใคร
สวัสดีป้า
เขาไม่ลุกเข้ามาว่าสวัสดี
อ้าวสวัสดี
รู้ว่ามานี่ผมไปตามมาเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยสวนหลวงรอเก้าเปิดวันไหนวะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
มาถึงนี่ละมาถึงนี่ละ
อ๋อวันที่หนึ่ง
มาหาม่าไง
อ๋อเหรอโอ้ขอบใจ
ไม่เห็นอาม่าหลายวันต้องลงมาหาหน่อย
ขอบใจวันนั้นฉันไป ไม่เจอ ไม่เจอเอ๊ะไปไหนฉันถามดู เจอแต่
ไอ้นี่เชื่อไอ้เต็กไม่ได้ไอ้เต็กมันปากหวาน
อาหัวอาหัว
อ้าวสวัสดีอาจารย์ อาจารย์ไปไหนมารถอาจารย์ยังไม่เสร็จเหรอ
ไอ้วัวไอ้วัว
เอาไม่ขี่จักรยานอ่ะ
ตายแล้ว
ฮะ
ทำไมไม่ขี่
ทำหรือยัง
เขาไม่
ไม่รู้ยังไม่ทำ
จักรยาน
ไม่มีจักรยาน
โหซื้อเลยอาเสีย
ยังไม่ได้ไปบิ้วเลยมันยางเยิงไปหมด
อาเสียอาเสียมีตังค์ซื้อค่ะ
ผมนั่งมาผมเข็นให้
นี่ยังติดอยู่ไหมคันนี้ มันยังติดอยู่ไหม
ฮะมาเข็นผมเคยนั่งนะมาเข็นนะ
เอ้ย
ไปทำอะไรมา
ใช่เขาเคยนั่งให้แม่ผมเข็น
มาเข็นผมอ่ะ
ตกลงมันเป็นอะไรอะ เบรก เอาเบรกติด
ไม่เบาเข็นยาก
เฮ้ยรู้สึกว่าติดตามคนนี้มานานแล้วเนี่ย
คนไหนเขาเนี่ย
คนเนี้ย
โอ้ถ้าตามเดี๋ยวดูหน้าตาอย่างนี้ใครไม่ตามหน้าตา
ติดตามมา
อาจารย์สวัสดีครับ
สวยอย่างนี้
<laughs> เฮ้ยดูปากหวานไหมปากหวานนะ
ยังไม่ถึงรอบเลยอาจารย์
นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ยวิ่งไปกี่ครั้งละ
วิ่งกี่แล้ว
นี่เหรอเพิ่งเดินมาถึง
ฮะ
เหรออ๋อ
เมื่อกี้ได้กินน้ำมาโชยๆไปก็เลยเดินตามมา
อะไรนะ
มึงเห็นเป็นอาหารไปเลยนะเนี่ย
และแต่
<laughs>
ว่า
ชอบใจคิดถึงเราก็เห็นว่าไม่ได้มา
ผมเตรียมใจแล้ว
โอ้ยนี่มาใหม่นี่
คืออย่างน้อยๆกูเอาไว้ก่อนเพราะว่า
อันนี้ได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็ได้นะ
ไอ้นั่น
ฮะ
ไม่อยู่ไอ้นี่ก็บอกไม่ได้
ไอ้นี่มันตาไวที่ไหนเลย
นี่ก็ได้มาใหม่นี่
น้องน้องอย่าใส่เครื่องประดับนะ
ของเก๊
แกก็เอา
ถ้าใส่เครื่องประดับดีให้เต็กแม่งจะเอาอีก
เนี่ย
มีแต่นาฬิกาเนี่ยค่ะ
ของเก๊อ่า
อันนั้นน่ะอันนั้นหายไปแล้วไม่ให้ผมแล้วอันนั้นไปแล้วใครเอาไปแล้วไม่รู้
ถอดไปเลย
ไม่รู้เว้ย
สงสัยลูกเฮียไปแล้วบ้างหลานสาวไปแล้วใช่ไหม
อันไหนก็ข้าจะรู้ไหมเขาบอกเขาจะรอให้ลูกเขยอ่ะแต่คราวนี้เขาเองหมดหวังแล้วเนี่ยเองมีสาววันนี้อยู่แล้ว
ให้หลานเขยหลานเขย
<laughs> ไหนเองบอกหลานเขยเองบอกเจ้าหลานเขยหมดสิทธิ์แล้วเนี่ย
ผมก็ล้มนะ
เธอนะสวยนะหน้าตาก็ดีแต่
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะ คอยระวัง
ผอมไปหรือเปล่า
ไม่พอมากนี่หุ่นยอดนิยม
ไม่ผอม เหรอ
มันง่ายเต็กไม่ตามอย่างนี้หรอก
แต่คนแก่อย่างเราชอบคนท้วม
<laughs> เขาชอบ
นี่ที่ผมถ่ายวิดีโอครับผมส่งให้ดูไงที่เขาพาไปน้ำตกอะไรนะตรงแถว
อ๋อ
ลางบอก
สระบุรีอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อกกอีดก
เออเนี่ย
กับเจ็ดน้ำตกเจ็ดคด ใกล้สระบุรีฮะ
ดึงเชือกขึ้นมาเลยเหรอลูกสาวเชือกตามมาเลยใช่ไหม
อ๋ออ๋อในคลิปนั้นใช่ไหมคะ
น่ากกอีดก
นั่นไงเนี่ยเขาเป็นคนนำไปเขาเป็นคนนำเที่ยวเนี่ย
ครับ
อ๋อ
เฮ้ยกูไปเที่ยวเองไม่
เอาเหรอ
ได้ไปทัวร์ไปเที่ยว
อ๋อ
มันขึ้นไปแล้วขึ้นเสร็จแล้วก็ลงใช่ไหมคะไม่ได้
นี่คนที่ชอบนอนป่า
ขึ้นแล้วลงเลยเหนื่อยใช่ไหม
เนี่ยชอบนอนป่า
เหรอ ชอบป่า
ไปกางเต็นท์ในป่าเนี่ยชอบ
ประมาณ 6 ชั่วโมงอ่ะเดินขึ้นเดินลง
นี่ก็ชอบ ฉันเคยไปกับปองละไป
แต่ตอนนี้นะตอนนี้เลือกไม่ได้ไง
อาม่าไปไหวเหรอ
โอ้นอนเต็นท์เลยลำบาก10ได้กี่
ผมก็เลยครั้งแรก
ไอ้นี่พาไปจังหวัดน่านเนินไอ้อะไร
ปีละ
ไอ้
กี่
เสมอ
ปัญหา
ปีแล้ว
ดาว
มันเป็นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า
ปอง
หมดละ
ต้องระลึกถึงเสมอ
4-5 ปีละ
เฮ้ย
นี่เขา
ถ้าโมเมื่อไหร่ล้ม
ไปดอย
7
เมื่อนั้น
อะไร
ปีต้น
ไม่ถึง
นะ
4-5 ปี
นี่เขาไปปีนดอยอะไร30,000นะ
โอ้ย
มะม่วง30,000ค่ะ
อ๋อไอ้นั่นเขาเรียกน้ำตกไปโตรอซูไม่เท่าไหร่ก็เพราะเราไปพักที่น้ำตกก่อนคืนหนึ่ง
ผมไปนั่งทำ เอาไว้เหี้ย
แล้วเราถึงจะเดินไปที่ดอย30,000อีกทีเมื่อตอน
เคยไปยัง
ใช่
เช้า
เคยไปแล้วเหรอ
ใช่
ไม่เคยอ่ะ
พอไปเนี่ยเขาบอกยิ่งกว่าที่อื่นเขาเคย
ไม่
แต่เฮีย
ผ่านมา
จริง
เขารู้จริงต้องเป็นแบบนี้
เขาบอกมารู้จริง
เราก็เขาเป็นคน
นี่อ่ะ
แล้วเขาไปเมื่อไหร่
ไป
จะวิ่งอ่ะ
เพิ่งไปมาเมื่อ
มาแล้วค่ะ
ไปเมื่อไหร่
ผมขี่จักรยานนะ
ไปกลับมาแล้วค่ะ
ไปเดือนไหนมาเดือน
ไปเดือนไหน
ไป
ที่แล้วเองนะ
เกือบ2 เดือนที่แล้วอะ
อ๋อถ้างั้นน้ำยังเยอะอยู่ ถ้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเหลือนิดเดียว
อืม
ไม่หนุกแล้วใช่ไหมมีน้ำไม่หนุกแล้ว
หมดแล้ว
น้ำน้อย
คือแม่งคาราคา
น้ำตกไม่สวย
ก็กบไปทริปสุดท้ายเขาปิดแล้วอะค่ะ
ล้นอยู่งั้น เอาไว้วันนี้กูมาถึง6 โมงไม่ยังไม่ทัน6
นี่เขาชอบนอนป่ากลางเต็นท์นะเฮียชอบ
โมงผมก็นั่งล้าง
นั่นแหละ
เสร็จแล้ว
ธรรมชาติเอ็งอะพาเข้าไปหน่อย
มันตันทั้งสอง
กบว่าอยู่บ้านดีกว่าค่ะให้เฮียอยู่บ้านนะดีกว่า
แล้วมึงได้ซ้อมวิ่งมาทำไมวะฮีเต็ก
นี้แม่งได้เลิก
ฮะ
แล้วไม่ไปซ้อมปีหนึ่งนั้นดิ
เลย ลุย
เอ้ยกูยัง
ไม่เค
เดินมาแล้วนะโหดยิ่งกว่านี้อีก
ยซ้อมนอนไม่เคยซ้อมนอนไปนอนในเต็นท์
กูไปภูกระดึงมาแล้วนะเมื่อต้นเดือนเนี่ยเอ้ยต้นปีเนี่ย
เราก็คิดในใจ แม่งเอาวะถือว่าออกกำลังกาย
รอบที่ 4 ภูกระดึง
ภูกระดึงก็เพิ่ ไปภูกระดึงหนูไปตอนไม่มีน้ำเลยค่ะ
อ๋อแต่เขาเพิ่งเปิด
ใช่
แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าแข็งแรงจริงไปนั่นน่ะอะไรนะ ดอยเทวดา
ดอยเทวดาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหน
สุพรรณนี่เอง
เหรอ มันยิ่งกว่า30,000อีกเหรอ
มันเดินนิดเดียวนะเดินไม่กี่ชั่วโมงแต่แม่งโหดชิบหาย กระไดก้าวหนึ่งเท่ากับ2 ก้าว ชันชิบหายแล้วไม่มีลงมีเดินขึ้นอย่างเดียว
อันตรายไปเปล่าอันตรายไปเปล่า
ฮะ
แล้วต้องไปนอนอยู่นั้นเหรอ
ไม่นอนเดินแล้วต้องเดินลง
ไม่มีที่นอนเหรอ
ไม่มีที่นอน
ไม่กางเต็นท์เหรอ
ไม่มี
แบกเต็นท์ไปก็ไม่ได้
ไม่ได้สี่ชั่ว
เราเต้นขึ้นไปต้องแบกขึ้นไปด้วยนะมั้งได้ป่ะ มีคนนอน
ไม่ได้ที่ดอยเทวดาเขาห้ามนอน
อ๋อเหรอ
เดินไปจะรู้เลยแล้วข้อสำคัญถ้าไปนะ
ทำก็มีเหรอ
เอายากันยุงมาด้วยทาให้ทั่วกัน
แล้วตอนเฮียไปมะม่วง30,000เป็นยังไงคะ
ก็สวยนี่มันก็สวยอยู่แล้วธรรมชาติวิวมันสวยอยู่แล้ว
ขึ้นไป ตรง30,000ข้างบนด้วยปะคะ
ครับ สวย
สวย
แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะไปนอนในนั้นเนี่ยนอนใน30,000ป่ะ
ครับ ดีก็ไปดอยหัวหมดอีก ดอยหัวหมดของที่รอสู้อะ สู้ดอย30,000ไม่ได้ กูว่ารู้จริงเพราะกูเดินป่ามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ป่านนี้
แล้วได้นางป่านางไม้มั่ง
ไม่ได้ เจอแต่วิญญาณนะมี
เขาไม่เจ้าเขาเป็นคนเฉยๆไม่ค่อยเจ้าชู้
ไม่เจอนนท์เลยนนท์ไปไหน ไม่มาเหรอนนท์
ไอ้กูเป็นคนไม่เจ้าชู้แม่กูบอกได้ยินหรือยัง
เป็นคนเฉยๆไม่ค่อยเจ้าชู้
อาม่าเห็นเหรอ
เห็น
ไม่จริงเราดูหน้าตาเงี้ยดูคิ้วเด็กคิ้วอย่างเงี้ย ตัวร้ายเลยอ่ะ
ดูหมอเป็นเหรอ
คิ้วอย่างเงี้ย
เอ็งนี่ไม่รักษา หน้ากูเลยนะ
เออคิ้วปองเออใช่คิ้วปอง
ตัวร้ายเลย ใช่นี่คิ้วอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างนี้ไม่ร้ายเท่าไหร่
เออ
ตัวร้าย
เธอไม่เคย
อันนี้มีแต่คุยแต่นั่นทำเลยอ่ะ ดื้อด้วย
เอ้ยไอ้คนจะไปได้แล้ว
อาม่าเด็กๆดื้อไหมเด็กๆดื้อไหมดื้อนะ
ไอ้
ดื้อดื้อดื้อ
เนี่ยโอ้โหหน้าตาเนี่ย
ยำสักบุเละแล้วเนี่ยฮะ โจ๊กแล้วไม่ใช่ยำแล้วกลายเป็นโจ๊กแล้วเนี่ย
ลูกสาวสวยนะ ลูกสาวก็สวยอ่ะ
ค่ะจะสอน
ได้พ่อ
เออ
เหรอ
<laughs>
หลานสวยๆทั้งนั้น
ลูกสาวสวย
ในบรรดาหลานตระกูลนี่นะสวยที่สุดก็คือตระกูลลูกผม นอกนั้น ไม่
ชอบชมลูกเขาว่าสวย
แล้วจริงป่ะอ่ะ
ไอ้ลูกไอ้เจ๋ก็สวยว่ะ
โอ้ เทียบลูกกูไม่ติดเลย
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ลูกสาวสวย
ลูกเขาไปชมไอ้หลานอีกคนหนึ่งตัวแค่นี้
โตมาก็เปลี่ยนอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยโตสุดเลย
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ได้หน้าอย่างเดียวหน่อยเดียว
อ๋อ
ลูกผมได้ทั้งหน้าทั้งหุ่นอย่างนี้หุ่นสูงกว่านี้อีกหน่อยลูกผมอ่ะ
ชมลูกตัวเอง นะ ไม่เห็นแน่จริงก็พามาดูดิโอ้โห
กลัวมันกันเนี่ยกูกลัวเองนี่แหละ
สอง กล้องด้วย
กูว่าไอ้คนเจ้าชู้อย่างเองนี่แหละ
สองกล้องด้วย
เริ่มตีกันละเริ่ม
ประกาศประกาศสวนหลวงร9หรือว่าที่ชมรม บึงน้ำหนองบอนถ้าเจอชายผู้หญิงสาวๆให้รีบห่างนะฮะ เพราะว่าเขาร้ายมากเลยปากหวานมาก นอนน้ำตาลขึ้นปากขึ้นปาก
ตากล้องไม่ได้ตากล้องยิ่งกว่าอีก
เอ้ยปากเองไม่ต้องพูดมากหรอก
ไปแล้ว
เออโชคดีโชคดี โชคดีจ้า ครับ
ป้าลืมพามาดูนะ
ครับ
อาจำเนียงไม่มาวันนี้
สงสัยไม่มา
กลับแล้วมาถึง